พี่ช่างขยับมานี่หน่อย ดูซิเนี่ยดำเลย ไปฟัดกับหมาที่ไหนมา ดีนะ คนเห็นยังไม่ค่อยเยอะ แล้วนี่พี่ช่างมาเหนื่อยๆอยากกินน้ำอะไรอร่อยอร่อยก่อนไหม แล้วนี่พี่จะมาส่งผ้าอีกวันไหนเนี่ย
คงต้องมาทุกอาทิตย์ละมั้ง
เอางี้ไหมล่ะ ถ้าพี่ช่างจะมาส่งผ้าอีกอ่ะ พี่ช่างก็ไลน์มาหาฉัน add ไลน์ฉันสิ
แล้วเจอกันนะจ๊ะ